เกิลที่3นะครับ แต่ได้ข่าวว่า plan ซิงเกิลที่4แล้ว ไม่พักบ้างหรอนิวไม่เหนื่อยหรอ
<laughs> มี plan แล้วครับ
จริงเหรอ
ยังพักไม่ได้ครับ เพราะว่าอยากทำมินิอัลบั้มด้วยครับ
อ่า
แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วนี้สักเท่าไหร่ครับ อาจจะใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า อยากให้มีหลาย ๆ เพลงในมินิอัลบั้มครับ ซึ่งซิงเกิลที่ 4 ก็ plan ไว้แล้วครับว่าถ่ายมีวันไหนปล่อยช่วงไหนครับ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับ
แนวเพลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แนวเพลงล่ะครับ
จะเปลี่ยนไปไหมเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ก็เป็นแนวเพลงที่ ไม่ได้ไกลตัวผมมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้ร้อง แบบนี้สักเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
แต่คิดเป็นแบบ T-pop เลยครับ
T-pop เลยฮะอย่างนั้นต้องมี dance แน่นอนถ้าอย่างนั้นหรือเปล่า
dance ไหมไม่แน่ใจครับอาจจะเป็น T-pop แบบ R&B หรือว่าแบบอื่นก็ได้ครับ
อ่าโอเคโอเคก็คือเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันนะฮะแล้วกะว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยสักกี่เพลงดีมินิอัลบั้ม
ใช่ครับ นี้ยัง ไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ คิดจริงจังเลยครับแค่ทำเพลงไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงไหนเพราะเราก็เอามาใส่ในอัลบั้มแล้วกันครับ
อ่า โอเคก็รอติดตามเลยนะฮะแล้วบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยฉ่ำมากๆน้องNuNewคือแบบคิวแน่นตอนแรกเนี่ยจะไม่ได้คิวมาแล้วนะแต่ว่าได้มาที่สุดก็โหดีใจมากเลยนะฮะมีทั้งงานแสดงซีรีส์ด้วยอีก2เรื่องใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างนะ
ตอนนี้มีเรื่อง Zomvivor ครับเรื่องแรก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้เปิดกล้องครับ เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
Survivor เนี่ยก็ถ่ายทำไปแล้วด้วย
ถ่ายทำไปประมาณ 70-80%แล้วครับ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับ
นะฮะส่วนข้ามฟ้าเคียงเธอก็ปีนี้ได้ข่าวว่าจะได้ดูกัน
ใช่ครับ แล้วก็ วางแผนไว้แล้วว่าจะเปิดกล้องช่วงไหนครับ
ประมาณช่วงไหนนะ
อีกไม่นานครับ
อีกไม่นานหรอโอ้ยวันนี้นิวความลับเยอะมากกันนะเนี่ย
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคต้องรอลุ้นกันนะครับผมถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานหน่อยละกันนะครับทุกอย่างเลยซิงเกิลเอยซีรีส์เอยคอนเสิร์ตเอยอะไรก็ได้ขายของเต็มที่เลย
ครับก็อย่างแรกเลยขอฝากน้องขึ้นใจครับซิงเกิลที่ 3 ของ NuNew ครับก็เป็นเพลงช้าเพลงเศร้าเพลงแรกของ NuNew นะครับเป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนเปิดฟังบ่อยๆ เพราะว่าความหมายดีมากด้วย แล้วก็ทำนองเพราะมากๆด้วยครับได้พี่แอมอัจฉริยาคนเก่งแต่งให้อีกแล้วครับ ซึ่งฟังเพลงนี้ไม่จำเป็นต้อง เศร้าก็ได้นะครับเราเป็นเพลงเศร้าก็จริง แต่ว่าบางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า โอเค ช่วงเวลานั้นก็อย่างน้อยมันก็เป็นความทรงจำดีๆ เป็นความสุขช่วงหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราครับ ใช่มองในมุมนั้นก็ได้เหมือนกันครับ หรือว่าใครอยากจะอินไปกับเพลงเศร้าอยากแบบ อกหักเลยก็เปิดเพลงนี้ฟังได้เหมือนกันครับ หรือว่าใครเมื่อเมื่อเงาเงาๆนั่งฝนตกเปิดเพลงนี้ฟังก็ฟังแล้วสบายใจเหมือนกันครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor ด้วยครับ เป็นซีรีส์แนวซอมบี้โปรเจกต์ใหญ่ของค่ายดูมันดีครับ ก็ถ่ายทำไปเยอะมากแล้ว อีกไม่นานก็ได้รับชมแน่นอนครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยเป็นซีรีส์เรื่องที่ 2 ที่ผมเล่นกับเฮียซีครับ ก็อีกไม่นานก็เปิดกล้องแล้วเช่นกันครับ ฝากด้วยครับเป็นซีรีส์แนวเจ้าชายครับองครักษ์แล้วก็คอนเสิร์ตอันนี้อาจจะยังพูดเยอะไม่ได้ครับ แต่ว่า เมื่อประมาณเดือนที่แล้วได้มีการคุยกันแล้วครับว่า คุยกันถึงคอนเซปต์เรียบร้อยแล้วว่า จะทำเป็นแบบไหนแล้วก็มีการคุยเรื่องเพลงแล้วว่าเราจะร้องประมาณกี่เพลงมีการเคาะเพลงแล้วด้วยว่าเราจะร้องเพลงอะไรบ้างครับใช่ก็ซึ่งคาดว่าอีก ไม่นานเท่าไหร่ก็จะประกาศนะครับก็ไม่เกินเดือนสองเดือนนี้แหละครับ
โอเคนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยขึ้นใจ Unforgettable ของน้องNuNewนะครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยซิงเกิลที่ 3 นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดอยากฟังก็ขอมาเลยทาง Flex 104.5 ของเราผ่านทาง Flex Connect นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องNuNewมากเลยนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ที่โอ้โหมาคุยกันแบบสนุกสนานมากเลยรู้ว่าเหนื่อยนะวันนี้นะฮะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วกันนะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะฮะตอนนี้แอสเจญี่ปุ่นกับน้องNuNewลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Flex Talk โดยมาม่าโอเครสพะแนงเนื้อ